แล้วก็ใส่กระชายลงไป วิจะแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เป็นเวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อเป็นการล้างสารพิษนะคะ หรือว่าสารตกค้างในกระชายนั่นเองค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำน้ำกระชายผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ วันนี้ใช้เป็นกระชายขาวค่ะ สรรพคุณของกระชายขาวก็คือต้านอาการหวัดนะคะ ลดไขมันในเลือดค่ะ และที่สำคัญเนี่ยสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะให้เราเตรียมกระชายขาวนะคะ ในปริมาณ สี่ร้อย กรัม วิล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างให้เอี่ยมเลยนะคะ เอาเศษดินเศษโคลนออกให้หมด แล้วก็ตัดรากเหง้าเขาออกค่ะ เหลือแต่เพียงหัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยววิจะนำมาแช่น้ำเกลือค่ะ เตรียมน้ำไว้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ คนสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่กระชายลงไป วิจะแช่น้ำเกลือไว้นะคะ เป็นเวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อเป็นการล้างสารพิษนะคะ หรือว่าสารตกค้างในกระชายนั่นเองค่ะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็ไปล้างเอาน้ำเกลือออกค่ะ แล้วหั่นกระชายเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ พอได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ย ให้เรานำมาเข้าเครื่องปั่นค่ะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งอย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ ตักน้ำใส่ลงไปได้เลยค่ะ น้ำในหม้อนี้วิเตรียมไว้ สาม ลิตรนะคะ ตักใส่ลงไปให้ท่วมเหนือกระชายค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ปิดฝาปั่นได้เลย พอละเอียดแล้ว เราก็นำเทกองลงบนผ้าขาวบาง ใต้ผ้าขาวบางนี่มีกระชอนด้วยนะคะ รวบผ้าขึ้นมาค่ะ แล้วก็บีบ พอเราบีบน้ำออกหมดแล้วเนี่ย ให้เรานำกากมาปั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปั่นสองรอบนะคะ นำไปเทลงบนผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำเหมือนรอบแรกเลยค่ะ บีบน้ำออกให้หมด แล้วก็นำกากกระชายไปทิ้งได้เลย ส่วนฟองที่เห็นอยู่นี่ให้เราช้อนทิ้งไปด้วยนะคะ สำหรับฟองเนี่ยถ้าเราไม่ช้อนออกมันจะทำให้น้ำกระชายของเราเนี่ยมีรสขมนะคะ เพราะฉะนั้นต้องช้อนออกด้วย พอเราช้อนฟองออกหมดแล้ว ให้เรานำหม้อน้ำสามลิตรนะคะ ที่เราใช้ปั่นกระชายเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ใช้ไม่หมดนะคะ เหลืออยู่เท่านี้ เราเทน้ำกระชายใส่หม้อลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ให้เรานำไปตั้งไฟค่ะ การนำมาตั้งไฟเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำกระชายของเราเก็บรักษาได้นานขึ้นนะคะ ก็คือว่าถ้าไม่ตั้งไฟเนี่ยน้ำกระชายจะเก็บรักษาได้ในตู้เย็นนานสามวัน แต่ถ้านำมาตั้งไฟให้สุกนะคะ น้ำกระชายของเราเนี่ยจะเก็บรักษาในตู้เย็นได้นานถึงสิบวันเลยค่ะ ก็ให้เราจุดไฟขึ้นมานะคะ ใช้ไฟกลาง ระหว่างต้มก็ให้เราคอยคนบ้างนะคะ ไม่ต้องคนบ่อยค่ะ คนเขาบ้างค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการตกตะกอนนอนก้นนะคะ พอน้ำเดือดพล่านขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวพอเราช้อนฟองออกหมดแล้วเนี่ยก็ให้เราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ รอให้เขาเย็นตัวลง แล้วจึงจะนำไปปรุงน้ำผึ้งและน้ำมะนาวได้ เหตุผลก็คือถ้าเรานำน้ำร้อนๆเนี่ยค่ะไปเติมน้ำมะนาวมันจะทำให้สูญเสียความเปรี้ยวนะคะ ประสิทธิภาพความเปรี้ยวของมะนาวเนี่ยจะลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นรอให้เขาเย็นตัวลงก่อน ตอนนี้น้ำกระชายของเราก็เริ่มเย็นตัวลงแล้วนะคะ เหลือเพียงอุ่นๆเท่านั้นค่ะ ยกลงมาได้เลย นะคะนำมาเติมน้ำผึ้งค่ะ ใช้น้ำผึ้งหกร้อยกรัม ต่อด้วยน้ำมะนาวคั้นสดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม และสุดท้ายเกลือป่นครึ่งช้อนชา คนผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วและเกลือป่นละลายหมดแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรานำมากรอกใส่ขวดได้เลย วันนี้วิใช้เป็นขวดขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะนี่ค่ะ ใส่กล้วย แล้วก็ตักกรอกลงไปค่ะ ทุกครั้งที่ตักเนี่ยก็ต้องคนด้วยนะคะ คนด้วย เพราะว่าเขาจะมีการตกตะกอนนอนก้นได้ค่ะ พอเต็มขวดแล้วก็นำมาปิดฝาค่ะสำหรับฝาเนี่ยปิดง่ายๆเลย สวมลงไปนะคะ แล้วก็หมุนให้เข้าล็อกค่ะ นี่ค่ะ พอเข้าล็อกเขาจะดังกรึบนะคะ ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรอกเสร็จทั้งหมดแล้วก็จะได้อยู่ที่ สิบสี่ ขวดนะคะ แล้วก็อันนี้มีเศษอยู่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววิจะมาลองชิมให้ดูค่ะ อือหือ อร่อยมากๆเลยนะคะ รับประทานง่ายค่ะ มีความหอมของกระชายเนี่ยโดดเด่นเลย แล้วก็มีกลิ่นน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาว คือโดดเด่นทั้งสามอย่างเลยอะค่ะ กลมกลืนกันลงตัวพอดีเลย อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ และดูนี่นะคะ ในเรื่องของการตกตะกอนค่ะ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ เวลานำไปแช่ตู้เย็นหรือวางไว้นานๆเนี่ยเขาก็จะตกตะกอนแบบนี้นะคะ ก่อนทานก็ให้เราเขย่าขวดค่ะ นะคะเขย่าขวดก่อนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทั้งหมดนี้วิจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ การเก็บรักษาก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นเลยค่ะ เก็บรักษาไว้ในตู้เย็นได้นาน สิบ วัน วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ